สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 22 วันพุธเดือนเมษายน พศ 2563 นะครับ ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับ ผมเป็นพ่อค้าพลอยมาหลายสิบปีนะครับ ผมภูมิใจนำเสนอนะครับ องค์สิวเทพอายุยืนนะครับ ที่อยู่ในมือผมองค์นี้นะครับ แกะด้วยพลอยทับไพลินสตาร์นะครับ น้ำหนัก1โล5ขีดกว่านะครับ ถือลูกท้อถือไม้เท้ามังกรนะครับเห็นไหมครับ เหลือบสตาร์นะครับ ตรงลูกท้อนะครับ ตรงหน้าผากนะครับโหนกแก้มนะครับ ตรงหน้าท้องสวยสง่างามยิ่งสีน้ำเงินครามเข้มนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ศิลปะสวยงามนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับเรียนท่านผู้ชม เนื้อพลอยเห็นไหมครับเหลือบสตาร์มีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับระยิบระยับไปหมดเลยนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับเรียนท่านผู้ชม องค์สิวเทพอายุยืนองค์นี้นะครับ เมื่อไปถามกูเกิลขนาดนี้นะครับ เทพองค์สิวอายุยืนแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียนท่านผู้ชม เขาจะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งนะครับ ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับ ตั้งแต่ปีก่อนนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ แล้วข้อสำคัญองค์นี้มีถึง3สีนะครับ สีน้ำตาลนะครับ สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เป็นเนื้อฮกลกซิ่วนะครับ เพราะองค์ท่านองค์ใหญ่มากนะครับ เพราะก่อนที่จะแก่ได้องค์ใหญ่เช่นนี้เรียนท่านผู้ชมนะครับ น้ำหนักก้อนธรรมชาติหนักตกประมาณร่วม 5 กิโลกรัมนะครับ หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับพลอยทับทิมเหลือบสตาร์สวยนี้นะครับ และสีน้ำเงินครามเข้มเห็นไหมครับดูกางเกงท่านนะครับ เห็นไหมครับ สีน้ำเงินครามเข้มสตาร์มีเต็มไปทั่วนะครับ เห็นไหมครับ รอบองค์เลยนะครับ และเรียนท่านผู้ชมนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมได้ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ว่าผมจะให้เชิญแค่ 260 ล้านนะครับ เพราะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ประเมินค่าไม่ได้นะครับ ผมต้องการได้เงินด่วนนะครับ แล้วผมบอกว่าถ้าเผื่อหลังปีใหม่ที่ผ่านมา ผมจะขึ้นราคาอีกหลายเท่านะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ขึ้นนะครับเรียนท่านผู้ชม เพราะไข้หวัดโควิด-19 ระบาดอยู่ทำให้เศรษฐกิจโลกตกต่ำนะครับ ผมก็ให้เชิญราคาเก่านะครับ 260 ล้านนะครับ เพราะผมต้องการได้เงินด่วนนะครับ เพื่อที่จะได้นำเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาอยู่นะครับ ให้แล้วเสร็จในเร็ววันเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาต่อไปนะครับ และเรียนท่านผู้ชมนะครับ องค์นี้ถูกมากนะครับ 260 ล้าน เพราะยังมีเม็ดไพลินสตาร์นะครับ ที่เมื่อไปถาม Google ว่าเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียนท่านผู้ชม หนักแค่ 2.8 ขีด 1,404 กะรัตนะครับเขาจะขายให้ตั้งกว่า 10,000 ล้านนะครับเบากว่าองค์สิวผมองค์นี้ถึง 4 เท่ากว่าแล้วสีของเขานะครับก็เป็นสีน้ำเงินสู้ผมไม่ได้นะครับ ผมน้ำเงินเข้มเห็นไหมครับกางเกงท่านนะครับหายากมากนะครับแล้วข้อสำคัญองค์นี้เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับนี่ผมส่องกับอากาศนะครับเห็นไหมครับนะครับเห็นไหมครับจมูกอะไรลูกท้อน้ำเงินเข้มเลยนะครับจมูกนะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสทั่วทั้งองค์นะครับเห็นไหมครับน้ำเงินคามเลยนะครับนี่ผมไม่ได้ใช้ไฟฉายส่องนะครับชัดเจนนะครับเนื้อก็โปร่งใสด้วยนะครับหาไม่มีแล้วนะครับเรียนท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับว่าท่านผู้ใดนะครับเมื่อไปถาม Google นะครับ เทพองค์สิว อายุยืนนะครับแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเขาจะนำองค์นี้ของผมมาลงหน้าหนึ่งนะครับว่าเป็นเทพองค์สิวที่แกะด้วยพลอยไพลินสตาร์ที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานและจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเม็ดไพลินสตาร์เมื่อถาม Google เม็ดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งหนัก 1,404 กะรัตนะครับหนัก 2.8 ขีดจะขายกว่า 10,000 ล้านนะครับและกว่าองค์สิวผมองค์นี้นะครับ4เท่ากว่านะครับให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ และนะครับ และส่วนนะครับฐานนี่เห็นไหมครับเป็นเต่ามังกรนะครับหยกสีเขียวพิเศษนะครับหนักโลกว่านะครับ นี่นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับเห็นเพื่อนผมบอกอยากรู้อะไรถาม Google จะบอกเราทุกสิ่งในโลกนะครับ เมื่อปีที่แล้วผมได้ถามนะครับเทพองค์สิวอายุยืนเลยเฉพาะแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมอยากจะดูเป็นบุญตานะครับเพราะผมมีผ้าปางต่างๆแกะด้วยพลอยไพลินและพลอยไพลินสตาร์จำนวนมากนะครับผลลัพธ์นะครับพอผมถาม Google เทพองค์สิวอายุยืนแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับท่านผู้ชม Google ได้นำองค์นี้ของผมจาก YouTube นะครับเมื่อกี้ที่เรียนท่านผู้ชมข้างต้นนะครับ มาลงหน้าหนึ่งนะครับว่าเป็นเทพองค์สิวอายุยืนที่แกะด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับเลยที่ผมไม่รู้ตัวนะครับชัดเจนนะครับ แต่จริงๆก็ใหญ่จริงๆนะครับเรียนท่านผู้ชมเพราะหนักถึง1โล5ขีดนะครับทุกวันนี้นะครับจะหาพลอย ไพลินสตาร์ธรรมชาตินะครับก้อนละขีดหนึ่งยังหายากนะครับ <laughs> ก้อนธรรมแก่ได้องค์นี้นะครับหนักประมาณร่วม5โลนะครับหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับเม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่เมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าของเป็นพ่อค้าเพชรพลอยชาวศรีลังกานะครับเขาจะขายกว่า 10,000 ล้านนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่คือเทพองค์สิวผมนะครับที่เมื่อกี้เรียนท่านผู้ชมนะครับเมื่อถาม Google นะครับแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับชัดเจนเลยนะครับสีน้ำเงินครามนะครับ นี่นะครับเม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกผมถาม Google อยากจะดูเป็นบุญตานะครับเห็นไหมครับเขาได้นำเม็ดนี้มาลงหน้าหนึ่งนะครับว่าเป็นเม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหนัก 1,404 กะรัตนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับคือประมาณ 2.8 ขีดนะครับไม่ถึง 3 ขีดนะครับเพราะขีดหนึ่งเท่า 500 กะรัตเม็ดนี้หนัก 1,404 กะรัตเท่ากับ 2.8 ขีดเองนะครับเจ้าของเป็นพ่อค้าเพชรพลอยชาวศรีลังกานะครับเขาถือว่าเขาใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเขาก็จะขายแพงๆก็ถูกต้องนะครับเพราะสิ่งที่เป็นของทุกอย่างนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาประเมินค่าไม่ได้นะครับแล้ว <coughs> ข้อสำคัญนะครับเม็ดไพลินสตาร์เม็ดนี้ก็ถือว่าใหญ่นะครับเพราะธรรมชาติทั่วไปนะครับก็เม็ดหนึ่งทำหลังเบี้ยก็หนักไม่ถึง100 กะรัตนะครับเม็ดนี้หนัก 1,404 กะรัตก็ถือว่าใหญ่จริงๆนะครับเห็นไหมครับจะขายได้กว่า 10,000 ล้านนะครับชัดเจนนะครับและเรียนท่านผู้ชมนะครับเทพองค์สิวที่เมื่อกี้ผมเรียนท่านผู้ชมข้างต้นนะครับเห็นไหมครับ สีผมน้ำเงินเข้มกว่าเยอะนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับ หนักกว่านะครับถึง4เท่ากว่านะครับแล้วก็ข้อสำคัญเป็นเทพองค์สิวที่แกะด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเช่นกันนะครับ ผมถึงเรียนท่านผู้ชมนะครับผมไม่เชิญแค่260ล้านตำหลักผมจะขึ้นนะครับไม่ต่ำกว่า 1,500 ล้านนะครับผมเคยเรียนท่านผู้ชมไว้นะครับว่าหลังปีใหม่นะครับ ที่ผ่านมานะครับที่ผมลงปีที่แล้วนะครับถ้าเผื่อผ่านปีหลังปีใหม่ไปนะครับราคา260ล้านผมไม่เชิญนะครับผมจะขึ้นราคาหลายเท่านะครับแต่ตอนนี้นะครับมีภาวะเศรษฐกิจโลกไม่ดีแล้วยังมีไข้หวัดโควิด -19 ระบาดทั่วโลกนะครับผมก็อยากได้เงินด่วนผมก็ให้เชิญเท่าเก่านะครับ260ล้านเดือนท่านผู้ชมเพราะผมต้องการได้เงินด่วนเพื่อที่จะได้ไปต่อยอดสร้างโบสถ์ที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาอยู่ร่วม10 ปีให้แล้วเสร็จในเร็ววันเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาต่อไปนะครับเดือนผู้ชมแต่ถ้าเผื่อหลังนะครับหลังจากมีวัคซีนป้องกันไข้หวัดโควิด -19 ได้นะครับองค์นี้ผมจะให้เชิญไม่ต่ำกว่า 1,500 ล้านนะครับผมเรียนท่านผู้ชมตรงๆนะครับเพราะทุกวันนี้นะครับ ผมรู้คุณค่านะครับเพราะจะหาก้อนพลอยทับไอไพลินสตาร์ธรรมชาตินะครับ ก้อนใหญ่ถึงร่วม5 โลแล้วก็มีสีน้ำเงินเข้มนะครับแล้วก็มีเหลือบสตาร์สวยเช่นนี้หาในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับผมมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านก็ไปหาทั่วแอฟริกาหรือทั่วโลกไม่มีนะครับเรียนท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมนะครับชอบสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่าเลยเฉพาะเทพองค์สิวอายุยืนที่แก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์และองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับเมื่อไปถามกูเกิลไปว่าในโลกนี้ไม่มีใหญ่เท่านะครับรับประกันนะครับใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับเพราะถ้าเผื่อองค์นี้ผมไม่ใหญ่จริงเห็นพรรคพวกผมบอกสมาชิกกูเกิลมีไม่ต่ำกว่า 1,500 ล้านคนนะครับถ้ามีเทพองค์สิวเลยเฉพาะแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์จะใหญ่เท่าผมเท่าองค์นี้ในโลกนะครับเขาคงไม่นำของผมมาลงหน้าหนึ่งนะครับเรียนท่านผู้ชมไม่ว่าท่านผู้ใดไปถามนะครับเทพองค์สิวอายุยืนนะครับแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับ ของผมนี่ต้องใหญ่จริงๆแล้วข้อสำคัญผมรับประกันได้ผมอยู่วงการค้าขายพลอยมาหลายสิบปีปีนี้ผมอายุ60ย่าง61นะครับรับประกันใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับเชิญกับผมไปนี่นะครับ วันหน้านะครับ จะให้คนเชิญต่อก็ได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านขึ้นไปนะครับเพราะเมื่อไหร่ท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าท่านผู้ใดไปถามกูเกิลเทพองค์ศิวยุยืนแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะลงองค์นี้หน้าหนึ่งตลอดกาลว่าใหญ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ในเรียนท่านผู้ชมนะครับองค์นี้พิเศษสุดเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับถึงน้ำหนักนะครับ หนักถึง1โล5ขีดกว่าร่วม 8,000 กะรัตเห็นไหมครับเนื้อพลอยก็โปร่งใสพิเศษนะครับเห็นไหมครับสว่างทั่วใบหน้านะครับผมใช้ไฟฉายธรรมดาส่องนะครับเห็นไหมครับ นะครับลูกคอสีน้ำเงินเข้มเลยนะครับพอเจอไฟนะครับเห็นไหมครับโปร่งใสทั่วทั้งองค์นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ นี่กางเกงท่านนะครับเห็นไหมครับสีน้ำเงินครามเลยนะครับ เห็นไหมนะครับหน้าท้องนะครับน้ำเงินอมเขียวอมเหลืองเลยนะครับเห็นไหมครับ หนวดท่านนะครับเห็นไหมครับสว่างไปทั่วใบหน้าเลยนะครับ เนื้อพลอยก็โปร่งใสพิเศษด้วยนะครับไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเนื้อพลอยก็โปร่งใสสวยที่สุดในโลกด้วยนะครับหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับความพิเศษสุดตอนนี้นะครับเห็นไหมครับผมส่องมาข้างๆเห็นไหมครับใบหน้าสว่างไปทั่วเลยนะครับเห็นไหมครับหนวดเนิร์ดอะไรลำตัวท่านน้ำเงินครามเลยนะครับ เรียนผู้ชมนะครับ พิเศษสุดตอนนี้นะครับไม่ได้ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเนื้อพลอยก็สวยที่สุดในโลกนะครับชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโอราคา60 ล้าน260 ล้านนี่ถูกมากนะครับ เมื่อกี้ผมก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานแล้วนะครับ ว่าเทพองค์สิวอายุยืนองค์นี้ของผมที่แกะด้วยพลอยไพลินสตาร์เมื่อถามกูเกิลนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเขานำองค์นี้ผมลงหน้าหนึ่งชัดเจนแล้วนะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์นี่นะครับสวยนะครับทั่วทั้งองค์เลยนะครับสตาร์นี่นะครับเรียนท่านผู้ชมดูนะครับ ทั้งท้องทั้งลูกท้อทั้งใบหน้าทั้งหน้าผาก ทั้งกางเกงนะครับ ทั้ง เต็มไปหมดเลยนะครับเลยเฉพาะข้างหลังนี่นะครับ เห็นไหมครับ เกล็ดมังกรนี่นะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์ลูกท้ออะไรนะครับ ระยิบระยับไปหมดทั่วทั้งหลังเลยนะครับเลยเฉพาะเกล็ดมังกรนี่นะครับเห็นไหมครับนะครับหัวมังกรนี่อะไรครับเห็นไหมครับ สตาร์สวยงามมากแล้วเมื่อกี้ผมก็ถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับเนื้อพลอยก็โปร่งใสหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชม ที่ชอบหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่าและข้อสำคัญเป็นเทพองค์ซิวแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์ที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับมาเชิญองค์นี้ผมไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับจะใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับรับประกันได้แล้วเก็บไว้นานมีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับเพราะเมื่อกี้เม็ดไพลินสตาร์ที่เรียนท่านผู้ชมนะครับสีสู้ผมองค์นี้ไม่ได้แล้วไม่รู้เนื้อพลอยจะโปร่งใสเท่าองค์นี้หรือเปล่านะครับเพราะเขาถ่ายไม่ละเอียดถ่ายแค่รูปนะครับจะขายตั้งกว่า 10,000 ล้านคือไม่ต่ำกว่า 8-9 พันล้านนะครับเล็กกว่าผมตั้ง4 เท่ากว่านี่ผมก็ถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นฐานนะครับนี่เหมือนครับสีน้ำเงินครามนะครับเนื้อพลอยโป่งนะครับเห็นไหมครับผมส่องธรรมชาติก็ได้ไหมครับสีน้ำเงินครามเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเชิญไปรับประกันได้นะครับโชว์อวดเพื่อนได้นะครับไม่มีองค์ไหนใหญ่ๆเท่านะครับแล้วเก็บไว้นานมีแก่มูลค่าเพิ่มเพราะเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเมื่อเชิญไปนะครับ จะให้คนเชิญต่อก็ได้กำไรมหาศาลได้ใจเย็นนิ่งๆนะครับเพราะจะไม่มีองค์ไหนจะใหญ่กว่านี้ในโลกนี้นะครับแล้วข้อสำคัญมีเงินเป็นพันล้านให้ผมนะครับหมื่นล้านก็ได้นะครับให้ผมไปหาก้อนพลอยไพลินสตาร์นะครับสีน้ำเงินครามเช่นนี้เหลือบสตาร์สวยเช่นนี้เนื้อพลอยโปร่งใสเช่นนี้ในโลกนี้รับประกันไม่มีอย่าว่าแต่ก้อนละร่วม5 โลเท่าองค์นี้นะครับที่มาแกะได้นะครับก้อนละขีดหนึ่งยังหายากขีดหนึ่งถ้า500 กะรัตนะครับเรียนท่านผู้ชมหาไม่มีนะครับเพราะเขาหายากนะครับพลอยไพลินนะครับเพราะเป็น sapphire ที่มีราคานะครับ แพงมากนะครับเรียนท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับมาเชิญไปนะครับ260 ล้านนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับแล้วถ้าเผื่อมีวัคซีนเรียนท่านผู้ชมนะครับสามารถรักษาไข้หวัดโควิด -19 ได้นะครับองค์นี้ผมนะครับจะให้เชิญไม่ต่ำกว่า 1,500 ล้านถึง 3,000 ล้านขึ้นไปนะครับเรียนท่านผู้ชมตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสตอนนี้รีบมาเชิญไปนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับเก็บไว้นานก็มีแต่มูลค่าเพิ่มได้กำไรแล้วก็ไปเสริมบารมีอวดเพื่อนได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกรับประกันไม่มีที่ไหนในโลกนี้จะใหญ่เท่าองค์นี้รับประกันได้นะครับแล้วข้อสำคัญก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับสนใจก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ผม 0819071179 และ 0996197894 นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับมาดูองค์จริงได้นะครับสวยกว่าในคลิปนะครับ แล้วเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมนะครับถูกใจคลิปวิดีโอองค์สิว เทพอายุยืนองค์นี้นะครับที่แกะด้วยพลอยไพลินสตาร์ซึ่งขณะนี้เมื่อถามกูเกอร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับกดไลค์กดแชร์ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับผมยังมีภาพปางต่างๆเลยเฉพาะแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์เช่นนี้นะครับที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกและทับทิม ธรรมชาติทับทิมสตาร์นะครับอีก16รายการนะครับไม่มีโพสต์ไหนใน YouTube ในโลกนี้จะมีองค์ใหญ่ นะครับพระปางต่างๆนะครับที่แก่ด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์และไพลินสตาร์นะครับที่จะเยอะเท่าผมใหญ่ที่สุดในโลกเท่าในโพสต์ผม YouTube นะครับนพภูมิแซ่ตั้งมีถึง17องค์นะครับและยังมีรองต่ำอันดับต่างๆนะครับที่หนักเป็นกิโลหาดูที่ไหนในโลกนี้จะไม่มีใหญ่เท่าผมอีกร่วม100องค์นะครับแล้วข้อสำคัญยังมีนะครับ ทับทิมนะครับธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกเรียนผู้ชมเมื่อไปถาม Google ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ใน YouTube ผมนะครับเมื่อไปถามนะครับ เขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าก้อนใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหนัก4โล7ขีดนะครับและยังมีรองดับต่างๆอีกร่วม100ก้อนนะครับแล้วก็ทับทิมสตาร์ธรรมชาติใหญ่ที่สุดในโลกเช่นกันเมื่อถาม Google นะครับเขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าก้อนใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งรายการนะครับและยังมีรองดับต่างๆอีกร่วม100ก้อนนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมมีโอกาสไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้ไม่ผิดหวังนะครับและเรียนท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับเมื่อไปถาม Google นะครับตามที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมรับรองไม่ผิดหวังนะครับแล้วนะครับมีญาติมิตรสหายพี่น้องเปิดพิพิธภัณฑ์อะไรก็ได้หรือท่านรู้จักพิพิธภัณฑ์ที่ไหนก็ได้มาติดต่อผ้าปานต่างๆของผมนะครับที่ Google ลงว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแกะด้วยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์ที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกและรองอันดับต่างๆมีอีกร่วม100องค์นะครับรวมทั้งก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและรองอันดับต่างๆอีกอย่างละร่วม100ก้อนนะครับเชิญเข้าไปพิพิธภัณฑ์รับประกันคนจะตีตั๋วเข้าชมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วข้อสำคัญท่านที่ติดต่อผมมาได้นะครับผมให้ 3% ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลนะครับเพราะผมนำมาเสนอต้องการได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมบุญและก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับรู้จักพิพิธภัณฑ์ที่ไหนนะครับช่วยติดต่อให้ผมนะครับที่มีญาติมิตรสหายพี่น้องนะครับหรือท่านผู้ชมที่มีเงินรวยๆนะครับ ต้องการเปิดพิพิธภัณฑ์นะครับมาเชิญพระปางต่างๆผมองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแก่ด้วยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์และรองดับต่างๆอีกร่วม100องค์นะครับรวมทั้งก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับของประเทศโมซัมบิกและทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกและรองอันดับต่างๆผมมีเป็นพันก้อนนะครับไปเปิดพิพิธภัณฑ์ได้นะครับรับประกันนะครับมีแต่ได้ก็ได้นะครับขาดเก็บค่าตั๋วเก็บของเก็บค่าตั๋วคนเข้าชมแล้วขายของที่ระลึกนะครับวันหนึ่งได้เป็นแสนนะครับและข้อสำคัญนะครับพระของผมทุกองค์มหาเศรษฐีไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรีที่ชอบหนึ่งเดียวในโลกและใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแกะด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์เช่นนี้นะครับท่านก็ได้กำไรมหาศาลนะครับเพราะจะหาที่ไหนในโลกนี้ใหญ่กว่าไม่มีนะครับอย่าลืมนะครับ มีโอกาสนะครับช่วยติดต่อให้ผมนะครับผมให้ 3% นะครับแล้วท่านที่มีเงินก็มาเชิญผมเหมาไปได้นะครับผมนะครับมาดูของจริงได้นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนบุรีศัพท์ติดต่อผมนะครับผมจะบอกอีกครั้งนะครับ 0819071179 และ 0996197894 นะครับเรียนท่านผู้ชม เห็นไหมครับเหลือบสตาร์นะครับเต็มไปหมดนะครับทั้งกางเกงทั้งหน้าท้องทั้งลูกท้อทั้งหน้าผากทั้งโหนกแก้ม นะครับ รอบหมดเลยนะครับสวยงามยิ่งนะครับมีหาที่ไหนไม่มีในโลกนะครับ สวยงามยิ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับ